สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้ผมจะมารีวิวร้านอินเตอร์ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่ที่บริเวณซอยรามคำแหง 29 อยู่บริเวณท้ายซอยนะครับ
ท้ายซอยที่มีท่าเรือด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับ ร้านอินเตอร์ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
ข้าวไข่เจียวท็อปปิ้ง 3 อย่าง ข้าวไข่เจียวเพิ่มไข่1ฟอง ข้าวไข่เจียวเพิ่มไข่เพิ่มท็อปปิ้ง ข้าวกะเพราข้าวกะเพราไข่ดาว นะครับ แล้วก็มี
ถ้าไข่เจียวธรรมดาก็25 บาท ไข่ดาว 18 บาท ไข่เจียว 15 ไข่ดาวเฉยๆ8 บาทนะครับ ข้าวเปล่า 10 บาทนะครับ
ข้าวเปล่า 10 ครับ
เกตตี้เอาแบบไหนครับ ท็อปปิ้งกี่อย่างครับ
ได้สามอย่างค่ะ
ข้าวไข่เจียวเพิ่มไข่1ฟองครับ
ข้าวไข่เจียวเพิ่มไข่1ฟองนะครับ
เป็นสองฟองนะคะ
ครับ
ใส่อะไรบ้างคะ อันนี้ชะอม ต้นหอมบรอกโคลี่ มีกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็ใบโหระพา มีพริก มะเขือเทศ แล้วก็แครอทข้าวโพดอ่อน หอมแดงค่ะ แล้วก็มีเห็ดออรินจิ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็เต้าหู้ไข่ค่ะหัวไชโป๊ อันนี้กุนเชียงไก่ค่ะ แล้วก็ไส้กรอกไก่ลมควัน แล้วก็อันนี้ไก่รวน แล้วก็มีทูน่า มีกุ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีปูอัด
ปูอัด
แล้วก็มีแฮมค่ะ
เกตเอาอะไรครับ
หนูใส่อะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน เอาข้าวโพดก่อน
อ๋อข้าวโพด
ครับ
แล้วก็แครอทครับ
ครับโพ ครับ อีกอย่างหนึงค่ะ
แล้วก็ เต้าหู้ครับ
เต้าหู้ไข่เนาะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ไข่สองใบใช่ไหม
ครับ
ครับ
น้ำปลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำปลาแล้วก็อันนี้เป็นรสดีค่ะรสดีไก่ เราจะใช้แต่ไก่
นะครับเตรียมตัวอยู่นะครับ
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ของหนูเปิดบ่ายโมงถึง5 ทุ่มค่ะ
5 ทุ่มนะครับโอ้
ขายคนรอบดึกค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่มาตอนเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนประมาณพีคสุดประมาณ6 โมงถึงทุ่มเงี้ยค่ะ
ครับ
นะคะ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ขายดีไหมหนูเพิ่งเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดนะครับ
ใช่ค่ะก็เลยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็เพิ่มขึ้นทุกวันลูกค้ามาเป็น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเพราะว่าแรกๆอาจจะแค่เดินผ่านแล้วก็มองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มะเขือเทศครับแล้วก็ซอสพริก แล้วก็มีน้ำพริกกะปิค่ะ
เอาสอง
เอาแบบสำเร็จก็ได้ครับ
ได้ ได้
เก็บไปเลือกเอาแบบสำเร็จนะครับ เอาพริกก็ได้ครับ พริกแล้วก็น้ำปลาด้วยครับ
หยิบ ได้หยิบได้หมดเลยครับ คนละครึ่งก็รับนะคะ
ขอรับคนละครึ่งด้วยนะครับ
ค่ะได้
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้30 บาทค่ะ
30 บาท
ค่ะ
เกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ขอบคุณครับ
ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
โอเคครับได้ครับ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ไปติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ